สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีตอนเช้าค่ะ เห็นนวลล่าแต่งตัวแบบนี้นะคะวันนี้เป็นวันดีเนาะ ที่ไหนเขาก็มีงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชพระบวชเนบวชเนนนะคะ แล้วก็งานแต่งงานนะคะ คือเยอะมากๆเนาะ ที่นวลล่าจะไปวันนี้ก็คือเป็นงาน บวชพระที่บานปกนะคะบานปกเหนือ เขา เอาบัตรเชิญมาถึงนะคะ ก็ต้องไปเนาะคุณแม่ ถึงคุณแม่แล้วก็นวลล่านะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ไป คุณแม่ไม่ไปใจนวลล่าไปนะคะ ในหมู่บ้านก็มีหน้างานมงคลก็คืองานแต่งของสาวเหมยนั่นเองนะคะ ก็ไม่จัดงานอะไรใหญ่โตเนาะ เพราะว่า คนทางนี้นี่ถ้าแต่งงานครั้งที่สองก็จะไม่ค่อยจัดอะไรเท่าไหร่นะคะ อืม นี่ค่ะ ชุดวันนี้ <laughs> ชุดวันนี้นะคะที่จะไปงานนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ผ้าถุงมันก็ลายสวยเหมือนกันนะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปงานได้เลยค่ะ เอฟ ซี อ่า นี่ค่ะบ้านของสาวเหมยเนาะ บ้านที่เขาจัดงานแต่งวันนี้นะคะ ก็ไม่บอกใครเยอะนะคะ ก็บอกแต่ญาติพี่น้องเขาอะ เออ ไม่ไม่จัดงานอะไรใหญ่โตไป
ก่อนจะ
เอ่อทำบุญไปถึงบ้านงานเขาก็ต้องมี ซื้อของอะไรไป ให้เขาด้วย <laughs> ทางนี้เป็นเรียกว่าของก่ำนะคะ อืม ทางนี้นี่ถ้าอายุเอ่อได้สิบขวบแล้วก็จะ บวชเนนนะคะ บวชเนนของทางภาษาไทยเนี่ย ทางนี้จะเรียกว่าบวชพระอ่าแต่ถ้าว่าบวชพระในทางภาษาไทยนะคะ ทางนี้ก็จะเรียกว่า ปิกตู่นะคะ นี่จะไปงานปิกตู่กันนะคะ ก็ อายุสิบขวบเนาะเขาจะบวชเนนหรือว่าบวชผ้าภาษาทางนี้หรือว่าอายุยี่สิบก็จะ บวชพระหรือว่าปิกตู่นะคะ อายุยี่สิบปี แล้วก็คือก็แล้วแต่นะคะ อายุสามสิบสี่สิบถ้าไม่สึกก็จะเป็น บางคนที่เขาไปเรียนก็จะเ, เรียกมาหาบ้าง หรือว่า สามสิบสี่สิบขึ้นไปก็จะ หลังจากปิกตู่หรือว่าเป็นพระแล้วก็จะ เป็นอะไรเขาเรียก สิทธิเนาะสิทธินะคะจะ ยกขึ้นเป็นสิทธิเจ้าสิทธินั่นเองนะ
นี่ค่ะ ยกอัน <laughs> ยกคาราบาวไปค่ะ
<laughs> เจ้าสิทธิหรือว่าทางถ้าถ้าเรียกเป็นภาษาก็เจ้าซิตี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่อยากเป็นนะคะ
เอาแก้วขึ้นมือ
แล้วก็ เป็นซิตี้ เป็นครูบาอะไรประมาณนี้นะคะทางนี้ ใน ศาสนาของพระสงฆ์มาถึงแล้วนะคะหมู่บ้านบ้านโปก <laughs> วันนี้มากับพี่แปงเขาแล้วก็ พี่คำ
ไปค่ะ
ถึงแล้ว ก็มาไว้ในคุมบ้านญาติกันนี่แหละค่ะ นี่ของกำนะคะ <laughs> ก็คือคาราบาว ฟังเลย
เอามาเอวปะทองเองเจ้าฮาดิสุน
ไม้กันสั่นไม่มีนะคะ <laughs> โทรศัพท์เครื่องเก่ากันสั่นไม่ได้ พระไม่อยู่นะคะไป เกียรตินิมนต์แล้วเนาะก็ มี คุณปู่เขานะคะมาให้พรแทน เราเอาของกำไม้เขาก็เขามีของชำร่วยให้คืนนะ หลังจากที่เราไป ถวายปัจจัยเขาเสร็จนะคะก็เอาของ ของกำเนาะไปให้เขา ก็ลงมาทานข้าวต่อนะคะ
โคเบโคในตรงกลาง
แขกเขาเยอะมากนะคะแต่ว่าโต๊ะไม่พอเออแขกมาก็ต้องนั่งรอกันอ่ะ
พอนั่งนะคะ
อ้าวนี่มาแล้วก็มี เนี่ยแหละค่ะคือข้อเสียปัญหาที่ไม่อยากแต่งงาน <laughs> แล้วก็ไม่อยากจัดงานที่บ้านนะคะ โอ้ตาย
ไม่มีที่นั่งค่ะ
มีที่นั่งอ่ะเออโต๊ะไม่พออ่ะ
เพราะว่าของนนล่านี่ยิ่งเยอะค่ะ
คนเยอะมากๆนะคะแขกเยอะเออ เห็นแล้วก็ <laughs> กลับบ้านกันค่ะ เนาะ จะไปกินที่ใน โรงแรมที่เขาจัดก็ ช่วงนี้เขาก็ไม่ให้จัดเนาะเออก็ต้องแบบจัดที่บ้านนะคะทำใจ <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะ เนาะ ซักผ้าซักอะไรเสร็จก็เดี๋ยว บ่ายๆจะลงไป บ้านพี่แปงเขาอีกนะคะจะไปช่วยกันทำข้าวแรมฟืนพรุ่งนี้จะมีงานบุญบนพระธาตุอีกเนาะ <laughs> เดือนสี่แปงนะคะ เดือนสี่ เปียงสิบห้าค่ำ จะไปบนพระธาตุนะไปทำบุญบนพระธาตุนะคะตอนนี้โนล่าลงมา บ้านนะเขานะคะตอนนี้เขากำลังนำข้าวมาโม่เพื่อจะเอาไปทำข้าวแรมฟืนเนาะ ข้าวฟืนถั่วถั่วดินถั่วลิสงนั่นเองนะคะ อันนี้เขากำลังโม่ข้าวอยู่นะคะส่วนถั่วลิสงนี่โม่ไปแล้วแล้วก็เอาไปกรอง ไปกรองนวดเอาแค่น้ำมันนะคะส่วน กากกากถั่วดินนี่ เอ่อเอาให้หมูหรือว่าเอาทิ้งนะคะไม่ไม่เอา จะไม่เอาเคี่ยว อืม ก็ อ่า <laughs> ทำที่เดิมนะคะบ้านพี่แปงเขาเนี่ยแหละ อืม
หมุนหมุนไปค่ะ
มาเลยค่ะน้องนนล่า
ไปกินมันมาลับไปตั้งเลย
นี่นะคะถั่วลิสงที่โม่แล้วนะเขาจะมานวดเอาน้ำแบบนี้
อยู่เฮือนมาตั้งเขาไว้ต้นเต็
กรองเอานวดเอาแค่น้ำ
เมื่อกามันเออเมื่อกาเมื่อกาอย่าเพิ่งมันเต็มเมื่อกา
ถั่วลิสงนวดเมื่อกี้นะคะนวดเสร็จแล้ว ก็ต้องกะนะคะ กะเอา กะเคี่ยวเอา อืม มันห่อนมาอินนี่กันมันเดือดมาไม่ไม่ทันเดือด ไม่ทันเดือดก็เอาข้าวที่โม่มาใส่นะ เมื่อกี้เอาถั่วลิสงที่นวดแล้วใส่เนาะ วันนี้เอาข้าวมาใส่ข้าวโม่
ตำส้มตำค่ะวันนี้ส้มตำเชียงตุงนะคะ นี่มาดูกันเลยค่ะส้มตำเชียงตุงครกใหญ่เริ่มเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้จะแซ่บไหม
กันก็สูงกันเน่าอ่ะ
นวลล่าเป็นผู้ช่วยค่ะ
เขาแข็งกันแน่แต่นะห้องมองเนี่ย เหมือนวัน
ส้มตำครกยักษ์ <laughs> ตามด้วยมะนาว
มึงมึงเอาเป็นที่ดูมาอยู่
เอาไปหมอเอาไปหมอเลยเอาไปหมอเลยหมอหมอว่ะเฮ้ยหมออีนี่
หันกันเลยเหรอหันกันเลยเหรอเขาเสียทำยังยีนายอยู่กับหน้ามันใกล้ใช่ไหม
อยู่นั่น
เขาอีลาเขาอีเพียงเขาเนี่ย อาลามันจึงบอกโอ้ อาจารย์
ใจว่า
อ้าวผักมันมีชัก
ตำครกยักษ์ใส่ถาดยักษ์เลย <laughs> คนเยอะนะคะคนเยอะ
มาเลยน่าจะแซ่บ
อืม
บอกเบี้ยวเนี่ย
เสียดาย
อืมเสียดายไม่มีผัก
อะไรอะอะไรอะเนี่ยอะไร
ต้องมีผักนะ
เออ
จะแซ่บแซ่บอ้าวถั่วดินเนี่ยใช่
ช่องหวานเนาะ
อ่ามาเลย
แซ่บแซ่บ
เมระวันช้ำเฮ็ดมีนะเนาะ เมระวัน
เอาเราเป็นหูไว้ ปานอยู่อ่ะ
หวาน เปรี้ยวหวาน
กินน่ะกินกับไก่จ้องก็ได้อ่ะ เอออร่อย เจ๊ใจ
ผมอยู่อีกอันเนี้ยน่าหวานค่ะ
อืม
อร่อยพริกมัน อืมอันนั้นเออเอาไปเนื้อเนี่ย
หวาน ถ้ามีกุ้งย่างอ่ะ
เสียดายไม่มีผักวันนี้
พอควันมันหนังยังไง
นั่งเอานั่งเอาลิ้นเกี๊ยว
ลิ้นเกี๊ยว
ลิ้นเกี๊ยวเนี่ยนี่เนาะสั่นอะไรก็
ก็มีผัก มีผักสดๆ น่าจะอร่อยมากวันนี้แม่เอาขาตั้งกล้องมา
ตายอันนี้อย่างกัน ตั้งหมดที่ตายคำที่หายได้เลยไปกับกู คำที่ตายที่ตายใช่
มันพริกมัน
จับมาจับมาเรา
มันจะ
ก่อนน่ะมีนอน
จังไปจัง
อืมในน้ำปลา
ฟังกินนี่
มีเปียง
กลมดีโดนเปียงอ่ะ
นั่นนี่ชิคจังกินเนี่ย
โอ้มือนี้แต่พอเป็นน้ำมันหมูแต่มัน
หวานอ่ะ
อืม เปิดมามัน บ่นะมันยังไกลอยู่มันยังออกมา ไอ้มาน้องไปมาตอนนี้มาแอวหวานเกินแอว เดี๋ยวหวานเกินแอดักแต่อาจารย์เขากลัวเนี่ย
มันหนังหยอสิมันโอ้ย
ไกลไกล
มานี่ทางอ่ะมาเคยทาง
เอามาใส่ด้วยกัน
บ่มาเกยเอานี่บะ
มาเอาเนี่ย แซ่บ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 
เอามาใส่
ได้เวลาทานแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน เพราะว่ามีแต่ผัก กะหล่ำดอกกับ ผักถั่วน้อยผักถั่วลันเตา
เมืองบากอะ
เขาตั้งขามาบนลำเนี่ยนี่ คือปอผ่าเรียนยาวคือปอผ่าลงเลยเมื่อกันค่ะ
มีไส้กรอกไส้กรอกทอดด้วยถึงป๊อเปี๊ยะหอมสดๆนะ
จุนนี่ละหอม
ยังสุดท้ายนะ
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เอฟ ซี หลังจากที่ไปช่วยกัน อ่า เคี่ยวข้าวแรมฟืนนะคะ แล้วก็ทานข้าวแรมฟืนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ อืม แปดนาฬิกาแล้ว <laughs> เอ่อ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นไป เอ่อ ทำบุญบนพระธาตุต่อนะคะ ประเพณี ขึ้นพระธาตุเนาะ พรุ่งนี้ ก็ช่วยกันทำข้าวแรมฟืนเพื่อที่จะเอาไปทำบุญบนพระธาตุนะคะ ไป เลี้ยงศรัทธาที่เข้ามาทำบุญเนาะ พรุ่งนี้นะคะ ก็ เหนื่อยมาทั้งวันนะคะ <laughs> วันนี้ก็เช่นเคยตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตอนเช้าก็ไปทำบุญ อ่า ไปทำบุญบานปกเนาะ เขา เขาเรียกอะไร อ่า บวชพระ นะ บวชพระใหม่หรือว่าปิกตุนั่นเองนะคะ ก็ ไปบานปกมาแล้วกลับจากบานปกก็มาเนี่ยค่ะ ช่วยกันทำข้าวแรมฟืนจนค่ำเลยค่ะ ตอนนี้ถึงจะได้กลับบ้านเนาะ ก็พรุ่งนี้ขึ้นไปทำบุญบนพระธาตุต่อนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ อ่า อาบน้ำ พักผ่อนก่อน <laughs> เหนื่อยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ช่องนวลหล้าเชียงตุง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ